เธอจะอยู่คอยใคร หัวใจฉันเฝ้า ถามหา ไม่ต้องคอยนะครับไม่ต้องถามนะครับนี่อยู่ข้างหน้าแล้วนะครับไปดู นี่นะครับเดี๋ยวให้ดูอันนี้ก่อนนะครับนี่ลำโพงผมนะครับนี่ตัวนี้นะดังดีไหม เอาเฮ้ยทำไมมันเดี๋ยว นะครับกดเพลงก่อน ดับไปแล้วอ่ะ เดี๋ยวนะครับเดี๋ยว ดังดีไหม ผ่านนะครับนี่ดังทั้งคู่นะเป็นลำโพงบลูทูธนะครับ 2.1 นะครับ sub 1นะครับแล้วก็ sub 1ซับวูเฟอร์ วูเฟอร์1นะครับซับวูเฟอร์1ไอ้วูเฟอร์2ซับวูเฟอร์1นะครับนี่ 2.1นี่มาดูอันนี้ต่อนะครับตา3เซนครึ่งนะครับความยาว150เมตรในแนวราบนะครับแล้วก็ลึกในแนวดิ่งลึกในแนวดิ่งนะครับตั้งแต่ทุ่นถึงตะกั่วนะครับลึกในแนวดิ่งนะครับจมลงแบบนี้นะครับในแนวดิ่งนะครับประมาณ75ตา3เซนครึ่ง75ตา2เมตร75เชือกคร่าวหนา3มิลครึ่งแบบนี้นะครับ หัวนี้นะครับตะกั่ว80ลูกโลนะครับตะกั่วประมาณ3กิโลกว่าๆเกือบ4กิโลนะครับโอ้โหน่าใช้มากๆนะครับ ตา3เซนครึ่งนะครับใช้ตะกั่วแบบนี้ก็โอเคแล้วนะครับเพราะว่ามันไม่ค่อยทึบนะครับถ้าทึบมันมีแรงต้านน้ำนะครับตีนมันจะยกนะครับเพิ่มตะกั่วสักนิดนึงก็ดีโอเคนะครับแล้วแต่คุณจะใช้นะครับตะกั่วสั่งได้นะครับ ร้านเรานะครับอยู่ติดริมทะเลนะครับหาดสำเร็จนะครับท่าชนะนะครับร้านสีน้ำเงินนะครับร้านผมจำไว้ ฝากไว้ด้วยนะพี่ป๋าจะได้แบบไหนป๋าบอกผมเดี๋ยวผมจัดให้